พื้นที่ที่เป็นภูเขาลาดชันเนี่ยปกติแล้วโดยทั่วไปมันจะให้ผลผลิตน้อยกว่าพื้นที่ที่เป็นที่ราบสาเหตุเพราะว่าหน้าดินของภูเขาเนี่ยมันจะตื้นส่วนใหญ่จะดินชั้นล่างหรือว่าหินชั้นล่างเนี่ยมันจะทำให้หน้าดินที่เกาะน้อยลงที่พืชจะใช้ประโยชน์จากดินเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผลผลิตของปาล์มที่ปลูกบนเขาเนี่ยจะน้อยกว่าบนที่ราบเพราะที่ราบนี่ปกติหน้าดินจะลึกและอีกประการหนึ่งก็คือความชื้นจากภูเขาเนี่ยมันจะไหลจากยอดลงมาสู่พื้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะแล้งกระทบแล้งบนเขานี่มากกว่าที่บนที่ราบนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นปัจจัยหลักที่น่าต้องพิจารณาทำให้ทำไมผลผลิตของที่บนปลูกบนเขานี่จะน้อยกว่าน้อยกว่าที่ราบแต่ขณะเดียวกันก็อยู่ที่บนที่เขาเหมือนกันแต่ถ้าเขาที่เป็นเป็นดินส่วนใหญ่ก็จะให้ผลผลิตดีกว่าเขาที่มีหินอยู่ชั้นล่างหรือผสมหินเพราะพวกนั้นนอกจากความชื้นไม่เก็บแล้วความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของปาล์ม เพราะนั้นถ้าเป็นภูเขาบางครั้งที่ เห็นว่างามแล้วก็ดกผลผลิตดีก็อาจจะเพราะว่าเป็นดินเป็นเขาดินแล้วก็ดินดีร่วนสุยนะ